สวัสดีค่ะ นางสาวณจรัสทิพย์วงศ์ประเทศนะคะ เจ้าของโรงงานปลาแดกแซ่บเมืองอุบลค่ะแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของโรงงานนะคะ ก็คือน้ำปลาร้าปรุงรสตาแซ่บไลอุบลนะคะ เป็นน้ำปลาร้าที่ใช้สูตรโบราณนะคะ สูตร แต่ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ของเรานะคะ ว่าเราใช้ปลาร้าตัวนี้นะคะ ในการปรุงอาหารนะคะขวดเดียวจบครบทุกเมนูนะคะ วัตถุดิบที่เราได้มาก็เป็นปลา3สายพันธุ์นะคะ ก็คือปลาแม่น้ำโขงแม่น้ำชี แม่น้ำมูลนะคะสามสายพันธุ์มารวมกันเป็นหนึ่งเดียวเป็นปลาแดกแซ่บไลเมืองอุบลนะคะ พี่น้องคะแล้วก็ตัวนี้นะคะปลาร้าแซ่บไลเมืองอุบลนะคะ มีความโดดเด่นไม่เหมือนใครนะคะหนึ่งละค่ะเราใช้ ปลา จากชุมชนอีสานจากชาวบ้านที่เป็นสูตรโบราณนะคะ ใช้การหมัก1ปีขึ้นไปนะคะ หมัก1ปีนะคะ แล้วก็มีการกระบวนการมาต้มนะคะพัชเจอไรส์นะคะ ใช้การต้มแบบใช้ฟืนนะคะ ใช้ฟืนที่ใช้ไม้รวม แล้วก็หลังจากนั้นในอุณหภูมิการต้มเรามีงานวิจัยที่จะทำยังไงให้คงทนอยู่แบบ เป็นรสชาติที่ออกธรรมชาติที่สุด เหมือนท่านทานปลาร้าเนี่ยค่ะเหมือนออกจากไหแต่การผลิตของเรามีกระบวนการขั้นตอนที่รักษาคงคุณภาพที่ตัวนั้นนะคะกลิ่นจะหอมนะคะ เราใช้เทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะคะ ท่านก็คือใช้ไม้กฤษณานะคะ นี่คือความโดดเด่นและความแตกต่างของปลาร้าของเรานะคะ คือไม้กฤษณามันจะทำให้ปลาร้าของเรานะคะ จากรสชาติที่อร่อยที่แซ่บที่นัวนะคะอยู่แล้วนะคะ แล้วมันเพิ่มความหอมเข้าไปอีกนะคะ มันยิ่งคงความอร่อยความแซ่บนะคะ ใส่เมนูอะไรก็ได้หมดนะคะ คนอีสานนะคะชอบอาหารคือน้ำปลาร้าเนี่ยเราจะเก็บไว้ทานนะคะ เหมือนน้ำบูดูนะคะจากทางภาคใต้ อันนี้ฉันขอยกตัวอย่างนะคะ แต่อีสานเนี่ยเราใช้น้ำปลาร้านะคะปลาร้าขวดเดียวจบครบทุกเมนู ใส่ส้มตำยำอ่อมแกงลาบต้มหมักหมูหมักไก่นะคะ ได้หมดเลยค่ะใส่ทอดไข่ก็ได้นะคะทำได้ทุกเมนู เพราะว่าอีสานนะคะจะ รักษาคุณภาพสินค้าหรือว่าอะไรนะคะที่แบบ เอาความดั้งเดิมนะคะ เอาภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะมาใช้มารักษา มาเก็บรักษา อาหารเพื่อได้ไว้กินได้นานนะคะ ก็คือทำปลาร้านี่แหละค่ะพี่น้องคะแต่ของเรานะคะพาสเจอร์ไรส์แล้วนะคะ บรรจุขวดอยู่ได้2ปีนะคะ พี่น้องคะความแตกต่างและความโดดเด่นนะคะ ตรงนี้นะคะ อยากแจ้งให้พี่น้องได้ทราบว่าของเราเป็นปลา3สายพันธุ์นะคะ ใช้งานวิจัยจากหน่วยงานที่สนับสนุนนะคะ คือมหาลัยอุบลก็คืออุทยานวิทยาศาสตร์นะคะไซปาร์คนะคะท่าน ช่วยสนับสนุนงานวิจัยนะคะ อย่างมหาลัยอุบลนะคะ เรามีตราด้วยนะคะ คือทำยังไงให้ปลาร้าของเรานะคะ อยู่ได้คงนานที่สุด แล้วก็เป็นปลาร้าที่หอมคงรสชาติแบบดั้งเดิมแบบโบราณนะคะ สูตรเก่าแก่จากพ่อแม่เราการหมักนะคะ ก็จะใช้การหมักแบบ ทำยังไงทำความสะอาดให้ 2-3 น้ำล้างควักไส้ควักพุงอะไรออกให้หมด ทุกอย่างเราใส่ใจค่ะ เราใส่ใจนะคะพี่น้องคะหนึ่งจุดเด่นของเรานะคะปลาร้าของเราแซ่บไลอุบลนะคะ เราใส่ใจนะคะสองคุณภาพคงคุณภาพนะคะสามนะคะไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนนะคะขออนุญาตนะคะ ตรงนี้นะคะคือจุดเด่นของเรานะคะ พี่น้องคะปลาร้าแซ่บไลเมืองอุบลนะคะ ต้องขอขอบคุณหน่วยงานที่สนับสนุนนะคะ ตอนนี้นะคะทาง พัฒนาชุมชนนะคะเป็นโอท็อปของจังหวัดอุบลราชธานีด้วยนะคะ แล้วก็ อุตสาหกรรมภาค7นะคะอุตสาหกรรมภาค7ออกแบบตรานะคะผลิตภัณฑ์ให้เรานะคะ ขอบคุณอุตสาหกรรมภาค7แล้วก็ ไซปาร์คนะคะอุทยานวิทยาศาสตร์นะคะสนับสนุนเรื่องงานวิจัยเรื่องพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ได้มาตรฐานสูงสุดนะคะ สู่ครัวไทยและครัวโลกนะคะ ตัวนี้นะคะแล้วก็ธกสตัวนี้ธกสท่านจะสนับสนุนชุมชน เรามีเครือข่าย เรามีกลุ่มอาชีพ เรามีกลุ่มที่หมักปลาร้าจากภูมิปัญญาชาวบ้าน แบบดั้งเดิมแบบโบราณแบบอีสาน ใครนะคะพี่น้องคะที่อยากทานปลาร้าที่เป็นคอปลาร้ารสชาติที่ว่า คิดถึงบ้านอ่ะกินแล้วคิดถึงบ้านพี่น้องไปอยู่ต่างประเทศไปอยู่ที่ไหนนะคะไปอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ถ้าได้ทานปลาร้าแซ่บไลเมืองอุบลของเรานะคะ ท่านจะนึกถึงความเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านคิดถึงบ้านนะคะ อันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะว่าปลาร้าของเรานะคะ ทานแล้วนะคะท่านจะมีความสุข ท่านจะได้กินอาหารที่มีประโยชน์นะคะ เรามีแร่ธาตุมีโปรตีน มีแคลเซียม มีอะไรที่มันครบสมบูรณ์ตามที่งานวิจัยนะคะ จากมหาวิทยาลัยอุบลแนะนำทุกคนเลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ถ้าพี่น้องท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ ฝากด้วยนะคะปลาร้าอุบลนะคะขวดเดียวจบครบทุกเมนูนะคะ กินแล้วสวยกินแล้วรวยนะคะ เพราะว่าถ้าคนขายก็รวยนะคะ คนกินก็สุขภาพดีนะคะ เราเน้นสุขภาพของผู้บริโภคเป็นหลักนะคะ ไม่เหมือนใครค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ